รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับ กับพี่อนายสองซี้ตีหนัง วันนี้พี่อนายก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ วันนี้จะไปมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผม มหาวิทยาลัยที่พี่อนายเรียนอยู่นั่นแหละครับ จะไปรับเอกสารนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอรถอยู่นะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปบรรยากาศบนรถมาฝากนะครับ มาแล้ว
ข้าวหมูแดงให้ลูก เขา
BTS แบริ่ง
ไข่ต้ม พ่อกับแม่ก็ทำให้กิน รับทุกอย่างอ่ะรับไม่เคยโรงเรียนรับไม่เคยโรงเรียนนะก็ให้พ่อไปรับแล้วก็ทำแบบขนมไม่ได้ขาย
เรียบร้อยครับขณะนี้พี่อนายอยู่ สถานีบางบัว ซึ่งอยู่ใกล้กับม.ศรีปทุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่อนายขอตัวข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก่อนนะครับผม เดี๋ยวพี่อนายจะ ไป รับเอกสารของมหาลัยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ดูนะครับ129ไม่เป็นไรเรารถเทียบหน้าก็ได้นะครับ ตอนนี้จะเป็นตึก11นะครับผม ตึกสูงมากและสวยมากนะครับผม ซึ่งเป็นทั้ง ตึกศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้วก็ มีเป็นห้องเรียนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น อาคารหนึ่ง หรือตึกหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น อาคารเรียนเช่นเดียวกันครับแล้วก็เป็นพวกสำนักงานทะเบียนให้นักศึกษามาติดต่อ ดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะครับ นี่ครับคือตู้เต่าบินนะครับ ที่เวลาไปเรียน สามารถไอ้นี่ได้นะครับผม ถ้าใครที่แบบว่าหิวน้ำอยากดื่มน้ำในราคาประหยัดก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผม และนี่คือบรรยากาศบริเวณป้ายรถเมล์ ตรงข้ามกับม.ศรีปทุมเลยนะครับกับป้ายชื่อวัดบางบัวนะครับผม นี่ป้ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตอนนี้พี่อนายกำลังรอรถคันใหม่มาอยู่นะครับผม ขออนุญาตจิบน้ำฟังเพลง ระหว่างรอเวลาไปสำโรงแบบเพลินๆนะครับผมเต่าบินแก้วสวยมากครับ
กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่อนายเดินทางมาถึง Major Cineplex สาขาสำโรงศูนย์การค้า Imperial World สำโรงเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้มาชมภาพยนตร์ ที่แบบว่าไงเดีย เป็นแอนิเมะยอดนิยมที่คนดูเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมกับดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตนะครับผม วันนี้ต้องบอกเลยว่าขนาดจองตั๋วในมือถือนะครับผมคนก็จองเยอะอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าเป็นวันธรรมดารอบปกติก็ตามนะครับผม เดี๋ยวชมจบมาแล้วเดี๋ยวพี่นายออกมาเล่าความประทับใจนะครับผมว่าความยาวหนัง2ชั่วโมง30กว่านาทีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างจะคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องรอติดตามชมนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะได้เวลารอบฉายแล้วเดี๋ยวพี่นายขอไปเตรียมตัวเพื่อที่จะชมภาพยนตร์ก่อนนะครับผม Enjoy the show ครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มอรรถรสในการรับชมท่านสามารถไปชมในระบบ IMAX 4DX ก็ได้นะครับผม มันสะใจคูณ10ครับผมบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้พี่นายขอตัวไปเตรียมตัว ดูหนังก่อนนะครับเดี๋ยวออกมารับความประทับใจหลังดูจบนะครับบ๊ายบาย วิธีการเข้าโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ยุคใหม่ ง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค เราไปที่ตู้ตรงนี้เลยนะครับผม จริงๆสแกน QR code หรือว่าจะกดรหัสจองก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวขอใส่รหัสจองก่อนนะครับ และนี่คือหน้าโรงภาพยนตร์ที่เรากำลังจะไปชมดาบพิฆาตอสูร ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตรอบเวลาบ่าย 2:10 น.นะครับผมที่โรงภาพยนตร์2นะครับผม นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอให้พี่พนักงานเขากำลังทำความสะอาดโรงภาพยนตร์สักครู่นะครับผมและเดี๋ยวเราก็ใกล้จะได้เวลาเข้าไปชมภาพยนตร์กันแล้วตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม เอาล่ะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงภาพยนตร์นะครับผมหลังจากที่พนักงานทำความสะอาดออกมาแล้วนะฮะ จุดระเบิดมหาสงครามไตรภาคศึกกำราบราชาอสูรซึ่งบอกเลยว่าภาคนี้เป็นภาคที่เด็ดที่สุด เพราะถ้าไม่เด็ดจริงคนไม่จองและมาชมเยอะมากขนาดนี้หรอกนะครับผม เป็นภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าจับตามองเรื่องรายได้มากๆเลยนะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรตอนปราสาทไร้ขอบเขตต้องบอกเลยว่า โอ้โห เป็น2 ชั่วโมงครึ่งที่แบบว่าลุ้นระทึกนั่งไม่ติดเก้าอี้เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในภาคนี้นะฮะผมทั้งเรื่องราวของปราสาทที่ไร้ขอบเขตรวมทั้งเรื่องราวดราม่าที่แบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับผม รวมทั้งเราจะได้รู้สาเหตุด้วยว่าทำไมตัวร้ายเนี่ยถึงต้องกลายมาร่างมาเป็น เหล่าอสูรนะครับผมอันนี้ไม่ spoil นะครับแต่ว่าโดยรวมผมว่าสนุกมันสมการรอคอยเต็มอิ่มจุใจคุ้มค่าตั๋วแน่นอนนะครับผม มาชมกันได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับพี่อนายให้ไปเลยล้านเต็ม10สุดยอดมากๆจริงๆครับและถ้าอยากชมให้ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นแนะนำไปชมในระบบ IMAX หรือ 4DX นะครับผมได้อรรถรสที่แบบว่า เต็มอิ่มจุใจขึ้นแน่นอนครับผมและนี่คือรีวิวดาบพิฆาตอสูรตอน ภาพปราสาทไร้ขอบเขตในครั้งนี้นะครับผมพี่อนายขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พี่อนายในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ